สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็มาชมจุดชมวิวลำตะคอง อันนี้น้องข้าวหอมนะคะ มากับน้องข้าวหอม นี่ค่ะ คือจุดชมวิวลำตะคองค่ะ อุ้ยหนาว อากาศยามเช้าหนาวค่ะ ใส่เสื้อสี่ตัวยังไม่อยู่เลย <laughs> มาจากเมืองกาญไม่หนาวนะ มาถึงลำตะคองแล้วหนาวเย็นเลย บรรยากาศค่ะพี่น้อง ให้ดูบรรยากาศ หนาว 6 โมงกว่าเกือบ7 โมงแล้ว ยังหนาวอยู่เลย <laughs> บรรยากาศ หนาวไหม ดีนะให้เอาเสื้อแขนยาวมาไม่งั้นก็ โอ้ย บรรยากาศนะคะพี่น้อง มาหนาวหนาวอะไร หนาวเดือนมีนา นี่คือลำตะคองค่ะ อู้ยหนาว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 ลมเย็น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 หนาวจนปากสั่นเลยพี่น้อง ลมเย็นมา ลมพัดเย็นมา ลำตะคองค่ะนี่คือลำตะคอง อุ้ยลมหนาวมาหนาวหนาวหนาวเย็นเย็นเย็นเลยนะคะพี่น้อง หนาว <laughs> อุ้ยหนาวค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love คอมเมนต์ค่ะ เรามาจากเมืองกาญเราแวะลำตะคองถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่ง มีกังหันลมด้วยนะลำตะคองน่ะ เห็นไหม กังหันลม ใหญ่มาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ดูดูดูคนหนาว <laughs> น้องข้าวหอมหนาว <laughs> หนาวเย็น
โอ้มันหนาวแฮงแท้ เออ
<laughs>
โอ้ยหนาวแฮงบ่
เอ้ยมันหนาวค่ะพี่น้อง <laughs> อากาศ อยู่ที่ลำตะคองอ่ะ สวยไหมบรรยากาศ
หนาวแฮงแท้หนาวแฮงแท้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ